ครับเฮฟวี่ซามูไรครับเจอโกคีครับจุงใจถามผมแล้วเนี่ย I set my card, and now I summon a monster in attack position. There, yeah. that ends my turn. My turn. I draw. <laughs> I summon a monster. I activate my monster's effect. I activate my monster's effect. Come out. I special summon a monster. คุณโดษนาได้ที่ไ,ไปต่อเีอคุณไทยแลนด์หรือคุณไทยแลนด์ครับเจอบอบุญครับผมเขากำลังเดือดกันอยเป็นโชกขีมายาณช่วงนี้หลังจบการแข่งขันนะเดี๋ยวผมจะ ได้เล็กข้อความมาหาผมนะครับผมในดิสคอร์ดนะพูชี่ชนะที่1-2-3นะเรียบร้อยเนโคเวลล่ไฮแลนด์จะสู <h <h ้ย enfin ังไงวันนี้ก็พูดได้แล้วก็พอสู้ได้แล้วแต่จะสู้ยังไงอะ ไม่รู้อันนั้นให้เขาคิดเองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเราประเมินจากสถานการณ์นะบอบุญก็ยังได้เปรียบอยู่นะเราุ่นก็ยังได้เปรียบอยู่คุณพีเพียดเลยงานนี้บอกเลย My turn is done. You're falling into my trap. You're falling. don't realize it yet. My turn. Draw! I summon a monster in attack position. That ends my turn. It's my turn. เอ้ในโคอนเลขคือห้ามห้ามใช้เอฟเฟกต์เลยใช่ไหมดูไงใช้ได้ใช้ได้ข้าตัวมันน่ไม่ขยับไปไหนอ๋อล้วก็ใช้ได้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอ๋อก็คือนอนในสุสานได้อยู่คุณนิวเดอร์ลบอกวจ้องหน้ากันสนุกจังเลยต้องปางงต้องางแทน That's a mistake. Here's my face down. Card. My trap activates. My turn is done. You're falling into my trap. You just don't realize it yet. My turn. Draw. I set my card face down. Let's battle. I'll cut you down. My monster attacks me. แต่แรนี่ฮะนอน,นเขาตียงครับผมนอมนให้เขาตีคอมโบครบหรือยังใส่ก็ต้องหาวิธีกำจัดเนโครเลได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนโหวตมา อยากดูเด็กของใครบ้างในการทัวร์นาเมนต์รอบนี้นะที่หนะึ่งอ้าออกเอาออกแล้วที่หนึ่งนี่นะ่าจะโกคีกับดักครึ่งเด็ก <c oughs> นี่ผมกำลังดูอะไรอยู่เนี่ยคุณพีเขาเล่นไม่ไอ้คุณไทยแลนด์เขาเล่นไม่ได้ครับคุณติดนิโคลเลตตอนเนี้ยถ้าจริงอ่า น่าจะแค่ป้องกันห่วงเฉยคุณบอบุนเล่นโู้ดีจังโอ้โหจวได้ในโป๊ะเล่นกันแรกๆเลยเรียบร้อยครับบอบุนชนะครับผมถ้าดูจากถ้าคาดการณ์จากตอนเนี้ยสู้อะไรอะไรไม่ได้สู้อะไรไม่ได้เลย เด็กแพ้ทางกันสุดขีดแล้วก็จริงๆมันสายจูเนอร์เนาะสายซิงโคแพ้กับดักประเภทจับคว่ำนะสูบและจูนโดนฟัดเข็ดที่โอ ตั้งบอร์ดก่อนด้วยมาคุณพี่คุณพี่หรือคุณไทยแลนด์ฮะโอ้ยเนโควัลลี่อไปงี้โอ้ไม่มีไม่สนุกเลยมันรอบนี้นะมาดีปะ คุณไทแลนมาดีว่ะรอบนี้วิธีชนะบอบุ้นได้นะต้องโอทีเคได้อย่าเลี้ยงเขานานหวังว่าจะไม่ตกมาตายนะมาดีวะ่ะมาดีวะ่ะโอ้โหฟันเกตมาทุกงานอีนก นี่แหละบีบีชายที่เก็บแชมป์ม,มาแล้วมาทั่วไทยอ้ามีสำรองครับผมอาุณไทยแลนด์ความหวังของหมู่บ้านในการล้ม,มแชมป์ครับแชมป์หลายรายการเลยแหละ อูกต้องแล้วก็น่าจะเป็นแชมป์ของเราด้วยแหละ <c oughs> บาลิสต้าครับยิง <c oughs> โอ้โหคุณพีแมงกี้ตัวนีึกนึกเสียงในหัวของคุณพีออกเล้วคุณไทำอะไรล่ะ I set my guard face down and now I summon a monster in attack position my monster's effect activates I'm I'm wrong. Wrong. Yeah. I special summon a monster that ends my turn Death ends my, my turn I draw I end my turn it's your turn now mm. prepare yourself my turn draw I set my card. That ends my turn. <laughs> <laughs> it's my turn. I draw. My turn is done. <laughs> <It's> <laughs> <that's> <laughs> my, turn. <laughs> my turn Draw. Hey, <laughs> good man. It's my turn. I draw. <laughs> <laughs> I'll do this. I summon a monster. ใ่ที่เขายังหมอบไปใบนั้นอยู่โยงแล้วไม่น่าจะสู้ได้ใช่เราเดาได้เลยว่าคุณบาบุญข้างหลังมีอะไรบ้างนะนี่เขาคือ โดนเขาทำลายเกมตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงแต่ว่ายังไงก็สู้สู้สุดความสามารถเลยครับครับผมสู้ๆครับผมสู้นอย่างเดียวที่รออยู่ครับยันนี้ชนะตัวเลยเออนี่ท่านนโคลเล่มานี่คือตอกฝาลงเลยใช่ท่านนิโคลเล่ยิ่งจบเกมแล้ว เพราะตอนนี้ตีไม่ได้ไงไอ้ไอ้ถุงมือนรกเนี่ยมันอยู่ในสุสานสองใบไงมีมีขวยอีกใบหนึ่งวัดตูดิบครบครับคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้วนะว่าคุณบอลบุญเขาจะโจมได้ในโคเวเล่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าคุณบอเวิร์เขามีปัดเกรดยี่ใบนะสามหรือสองจำไม่ได้แล้วที่เขาใส่มาปัดเกรดสามมาแล้วครับปัดเกรดไงสว่านเก็บฤทธิ์พอการนี้โดยเฉพาะไพ่แด์โอกาสชนะ โอกาสเดียวคือบูดีตัวนี้มีโอ้โหเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณบอวบุญเขายังจบไม่ได้นะเติมกว่าจะมีในโคบอลเล่ว่าสงสารลิงเป่าแปงเลยนะครับถุงมือใบที่สาม แล้วกแกไม่ตีด้วยนะยังไงก็ถ้าชิงเทิยังไงก็งเ,งกเด็กเอาชนะอยู่ดี <laughs> โอ้โหะคุณบอบุญแน่นอนจริงว,ว่ะเข้าขกวาดมาเข้อกวาดดีเอ็มเอชกวาหมดแล้วด้วยสุดยอด ตอนนี้คุณไทยแลนด์ได้แค่ป้องกันอยู่ดียวนะตอนนี้เนี่ยทได้แค่ดู่กับชะตากรรมแล้วเอชะตากรรมแล้วว่าไอ้นั่นจะขึ้นมาตอนไหนขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับลีโวว่าจะตีเขาไหนเขาตีแค่ตัวเดียวนะไม่ไม่เปิดโอกาสให้นั่นเลยคุณกุลธนาบอกจุกเลยโดนลมพิษ แต่ก็ยังชนะได้ยอดโอ้คุณคุณโกฮานะครับไม่ผ hmm. ิดหวังครับติดหนึ่งในสามนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมตั่นได้ไหมคะเธอมาแล้วครับเนโควันเล่ครับตัวตอกฝาโลงมาแล้วโอ้ เมตาเก่ามันยังเก่งอยู่นะณปัจจุบันก็มันก็ไปตบเมตาปัจจุบันไ้อยู่นะอาเรียบร้อยเ์อหน้าก็ไม่มีอะไรและ้ะ พี่ครับถึงคู่ไหนแล้วเอ่ยคู่สุดท้ายแล้วครับผมคู่สุดท้ายแล้วไปสุดท้ายแล้วด้วยเดี๋ยวเราเปิดห้องตีกันต่อแล้วอ่าเดี๋ยวเปิดตีกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จต่การเล่นรางวัลนี้เรียบร้อยก่อนเรียบร้อยครับผมแชมป์ได้แก่คุณอ่าบอบุญน,นะครับผมด l อา <K> ครับ